ที่สถานด้าโกทาาราจะ้าของขบวนรถสดและับเอรลาาขขึ้นลงจากขบวนรถและเปดเปอลองาาขเรียบร้อยตดขึ้นสืลงจากขบวนรถด้วยค่ะบวนรถสเที่สถานีบ้านโตกในทางาาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่261ต้นทางสถานีลุงหัวลำโพงสุดปลายค่ะ ขอขอรัพาผู้โดยสารจาก้ามรถอย่าใช้บริเวณบระกายทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที้โดยสารเนื่องจากอาจอาจจะได้รับอันตรายไว้แด้ค่ะขบวนรถเที่ยงนี้เพื่อออกจากสถานีวันปมไปแล้วได้หยุดยับจบทผู้โดยสารที่สถานีนครศูนย์สถานีคลองสามโค้สถานีพัฒาเป็นสถานีต่อไปตามหลกฐาค่ะ สถานที่บ้านตกในการขายการลดส่วนแบ่งรถไฟขอขอบคุณผู้เดินสายหากที่ใช้บริการการลดไฟในการเดินทางขอให้ผู้เดินสายทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและบอกภัยเหตุที่ว่าในการเดินทางครั้งต่อบการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ